ฟุตบอลคาราบาวครับในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ครับมีลงสนามอยู่ สาม คู่ก็อยากจะมาพูดคุยกันครับสำหรับเมื่อวานที่ผ่านมานะครับใครที่ติดตามกันนะครับสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าผมได้นะครับเราประสบความสำเร็จนะครับแบบนี้มา สอง วันแล้วนะครับส่วนวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของฟุตบอลคาราบาวครับนะครับจะเป็นเรื่องของกิมบลีทาวน์ครับทีมจากลีกทูนะครับที่มีผลงานที่คนค่อนข้างจดจำเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในช่วงของดีกาหรือว่าต่อเวลาแล้วก็ดวลถึงจุดโทษเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผ่านเข้ารอบมาเรื่อยๆนะครับนัดล่าสุดก็เอาชนะทางด้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับมาได้ที่ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้ววันนี้ครับจะพบกับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดที่มีผลงานนะครับนัดล่าสุดดีมากครับเอาชนะลิเวอร์พูลมาได้แล้วก็วันนี้ ทั้งคู่มาเจอกันนะครับแน่นอนครับในเรื่องของคุณภาพนะครับกิมบี้ทาวน์นะครับอาจจะไม่สู้ทางของเบรนท์ฟอร์ดอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้นะครับเป็นเกมฟุตบอลนัดเดียวนะครับแล้วเล่นในบ้านของกิมบี้ทาวน์ด้วยนะครับน้ำหนักวันนี้เบรนท์ฟอร์ดดีกว่าก็จริงแต่ว่านะครับมาแรงไปครับวันนี้ขอมีใจให้กิมบี้ทาวน์ครับนะครับส่วนสโมสรที่สองนะครับเป็นของวีคอมวันเดอร์เลอร์ครับวันนี้จะพบกับฟูแล่มนะครับแน่นอนครับในรายการนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่นะครับวีคอมเนี่ยนะครับมาจากทางด้านของลีกวัน นะครับส่วนหน้าของฟูแล่มนะครับมาจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็เอาจริงนะครับฟูแล่มเนี่ยฟอร์มในลีกก็ไม่ค่อยดีเลยนะครับวันนี้เป็นฟุตบอลถ้วยน่าจะหวังได้นะครับในปีนี้แหละนะครับยังมองว่าทางด้านของฟูแล่มนะครับยังดีกว่าวีคอมครับนะครับส่วนสโมสรที่สามนะครับจะเป็นหน้าของเล็กแฮมนะครับที่จะเจอกับทางด้านของคาร์ดิฟนะครับวันนี้เป็นสองทีมจากแชมเปี้ยนชิพครับมาเจอกัน เอาจริงในเรื่องของฟอร์มนะตอนนี้จริงๆมันใช้คำว่าหนีกันไม่มากครับวันนี้ผมว่าเจอกันน่าจะสู้กันสนุกครับวันนี้มองไปที่นะครับบนๆครับหรือว่าโอเวอร์เต็มเวลาครับจะปลอดภัยที่สุดครับนี่คือสามสโมสรนะครับหน้าช่องผมครับส่วนใครที่อยากติดตามเพิ่มเติมนะครับไปที่หน้าช่อง TikTok ผมแล้วมาเจอกันครับ